สวัสดีค่ะ จากร้านกงจักรการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าว 6 แถวจานคู่แบบบูธเดินตามมานะคะ เดี๋ยวนี้มาส่งที่ไปรษณีย์ค่ะ นี่รถไปรษณีย์นะคะ มาส่งที่ไปรษณีย์นะคะ ลูกค้าสั่งมานะคะ ส่งทางไปรษณีย์ค่ะ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ เมื่อของไปถึงไปรษณีย์อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็มารับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ค่ะ แค่นั้นง่าย ๆนะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องหยอดข้าว6 แถวจานคู่ ขา จานนะจานคู่แบบบูธเดินตามนะคะ <coughs> ดูนะคะ คาน ความกว้างของคานนี้เมตร 30นะคะ ระยะห่างจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งคือจากขาหนึ่งไปหาขาหนึ่งนี้ก็คือ 25 เซนแต่เราสามารถปรับได้ปรับเป็น 20 15 ก็แล้วแต่เรานะคะ ปรับได้นะคะ ทีนี้จานที่อยู่ในถัง เป็นจานดำเป็นกกนะคะ แล้วเราก็จะแถมจานบาทเอาจานออกมาในบาท แล้วเราก็จะแถมจานแบบโรยไปให้หนึ่งคู่นะคะ ตัวนี้นะคะ วางลง ตัวนี้คือจาน แบบโรยนะคะ ตัวนี้แถมให้ลูกค้าไปนะคะ จานที่อยู่ในถังตัวนี้นะคะ ในถังนี้นะคะ เป็นจานแบบดำเป็นกกนะคะ เป็นดำเป็นกกแล้วเราก็จะแถมจานแบบโรยไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะเอาแบบดำเป็นกกหรือจะเอาเป็นแบบโรย เราก็เปลี่ยนจานออกแค่นั้นนะคะ ง่ายๆนะคะ มีของสต็อกให้มากมายเต็มโกดังนะคะ ลูกค้าสั่งมาสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 062-7545665 นะคะ ทักมานะคะ แล้วก็จะมีเสี่ยบอลนะคะ ให้บริการนะคะ รับออเดอร์ แล้วก็ส่งให้ทางไปรษณีย์หรือลูกค้าจะมารับเองก็ได้นะลูกค้าก็โทรมาก่อน ว่าจะมารับที่ร้านนะคะ เราก็จะเตรียมของเตรียมอะไรไว้ให้นะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอพิบูลมังสาหารมากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านกงจักรการเกษตร สั่งเครื่องหยอดข้าว 6 แถวจานคู่ แบบบูธเดินตามมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ